อ๋อโอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ เดินทางมารับรถ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะก็ก่อนหน้านี้อาการที่เป็นนะครับก็เป็นตามคลิปนี้เลยนะ โอเคครับผมก็เป็นอย่างที่ในคลิปนั้นนะครับผม ก็อาการรถสตาร์ทไม่ติดนะ ก็ตอนนี้เดี๋ยว เราไปให้ช่างเต๋าเขาดูแลต่อนะครับผม เมื่อกี้มาเฉยเลยนะเห็นนะพอแบบหมุนโดนอะไรขยับโดนอะไรหน่อยนึงอะ
เออ
เนี่ยเห็นนะ
เอ้า เฮ้ย
ต้องเขย่าอ่ะ
นี่มันคนไทยของจริงหรือเปล่า
เนี่ย
เออ
อีกทีนึง
เอ้านิ่ง
นิ่ง
เออว่ะ เอ้า
เอ้ย
เฮ้ย ลมมันเข้าเข้ากล้องป่ะไม่เป็นไรใช่ไหม
อ่า โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็มาเจอสาเหตุแล้วนะครับหลังจากที่รถสตาร์ทไม่ติดเลยนะ ก็เรามาดูกันครับว่าสาเหตุเป็นอะไรนะ
อ่า ความเสียหายมาจากมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับ มันบวกกับอายุการใช้งานระยะทางระยะเวลาทางไกลนะครับมันอยู่กับการสั่นสะเทือนมาตลอดที่เราเจอก็คืออาการมัน ติดบ้างไม่ติดบ้าง
ใช่
เออพอเคาะเคาะปุ๊บใช้เทคมันติดว่ะซ่อมแบบคนไทยนะครับทีนี้
ติด ใช่
เราก็ไปซื้อปั๊มติ๊กของเวฟมาใส่นะครับเวฟแต่ว่าเป็นของแต่งนะตัว ห้าจุดห้า บาร์นะครับส่วนราคาเนี่ยก็ไปหากันเอาเองส่วนที่นี่จบราคาซ่อมพร้อมค่าแรงนะครับค่าอะไหล่พร้อมค่าแรงก็จะอยู่คร่าวๆประมาณ พันห้าร้อย บวกลบนิดหน่อยครับ
อืมไหนดูว่าเรารื้อขนาดไหนนะครับนี่
ประมาณนั้น อ่ามันรื้อรื้อหมดเลยเนี่ยมันต้องยกกล่องแบตด้วยปกติถ้ายก U-box เฉยๆมันจะไม่หนักนะแต่ว่าพอยกกล่องแบตปุ๊บมันจะเกิดความยุ่งยากแล้วเพราะว่ามันจัดยากตรงเนี้ยมันอยู่
นี่นะ ดู รื้อยันถึงถังน้ำมันเลยนะครับ
เออมันอยู่ใต้กล่องแบตไง นะครับตามนั้นนะครับ
อืม
สมมุติว่าท่านท่านปั๊มติ๊กเสียเราไม่ต้องไปเบิกยก body นะสีขาวนี่ก็คือ body เลยนะ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ตัวนี้มันอยู่หลายพันเลยผมยังไม่ได้เช็คราคาว่ากี่พันแต่แน่ๆเลยไม่ต่ำกว่า
อืม
สามพัน แน่นอนนะครับ
อืม
เราก็ไปซื้อตัวนี้มา เฉพาะตัวมอเตอร์เนี่ยราคาไม่แพงเลยนะครับไปเช็คกันเอาเองมอเตอร์ปั๊มติ๊กของเวฟ
อ่า
หนึ่งร้อยสิบ ไอ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ราคาก็ไม่แพงมาก
ครับ
ถ้าเอามาใส่ Forza มันก็จะแพงหน่อยเพราะว่าแพงค่าแรงตามนั้นครับฝากไว้
อืมใช่ อ่านี่คือใส่ใส่กันได้เลยใช่ไหม
ใส่กันได้เลยเหมือนกันหมดเลยนะครับข้างนอกข้างในเหมือนกันเป๊ะเราเวลาเราไปดูให้ดูตรง
อืม
body นะครับดูความยาวของตัวกระบอก ตัว body มันจะต้องลงมาใส่กับตัว body ด้านล่างได้ก็คือมันจะมีขาเนี่ยนะครับมีขาสามขานี้มีปลั๊กตรงนี้ปลั๊กบนปลั๊กล่างนะครับ
อ๋อ
อ่าท่อทางเดินน้ำมัน แล้วก็ดูปลั๊กซ้ายขวาเอ้ยหน้าตาเหมือนกันไหมขนาดเท่ากันไหมใส่กันได้เลยนะครับ หรือถ้าไม่อยากซื้อของมอไซค์ก็มันก็มีของพวกรถยนต์ก็เทียบได้นะครับ
อ๋อใส่ได้เหมือนกัน
ก็ ใช่ของรถยนต์แต่ก็ต้องเอาตัวขนาดนี่แหละไปเทียบ
เทียบอ๋อ
ในพวกบรรดาเครื่องยนต์สันดาปทั่วไปเนี่ยมอเตอร์ปั๊มติ๊กพวกนี้มันเทียบใช้กันได้หมด
อ๋อโอเค
อ่าจะเทียบใช้กันได้หมดนะครับ เราก็ดูแรงดันให้มันใกล้เคียงกันสุดท้ายเราก็มันจะมาคุมแรงดันที่ regulate ตัวนี้นะครับเนี่ยสีดำๆเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวควบคุมแรงดันนะครับ ไม่ให้แรงดันมันเกิน
อ่าโอเคอ๋อ
อ่าตัวสีดำๆที่อยู่หลังปลั๊กตรงกลางนะ
ครับ
อ่านะครับเนี่ยเนี่ยในท่อนี้มันจะมี regulator คอยควบคุมแรงดันอยู่นะครับ
มันก็จะดันขึ้นมานี่ใช่ไหม
เมื่อมันดูดน้ำมันผ่านจากข้างล่างดูดปล่อยออกข้างบนปล่อยออกข้างบนปุ๊บมันก็มาตรงนี้มาควบคุมแรงดันก่อนที่จะจ่ายออกไปหาสายแล้วเข้าหัวฉีดนะครับ
อืม
เพื่อไม่ให้เกิดแรงดัน over ถ้าสมมุติว่ามันพังอีกมันพังอีกคราวนี้ก็เบิกยกปั๊มครับจบง่ายนะครับเบิกยกปั๊มจบง่ายเบิกยก
<laughs> โอเค
body ไปเลยโอเค
ก็คืออันนี้คือสำหรับงบประหยัด
งบประหยัด
ใช่
ได้เลยตามนั้น
โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูก่อนนะครับ
อ่ะเดี๋ยวลอง
ว่าเป็นยังไง
on ดู
นี่นะ โอ้โห จากตอนแรกไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยนะครับตอนนี้ สั่นยิ่งกว่าจอยเกมอีก
นะครับสั่นยิ่งกว่าเอาเอาอ่า
โอเคครับผม
อ่าสั่นแรงมากสั่นแรงมาก
อืม ก็ฟื้นคืนชีพนะ
ฟื้นแล้ว เดี๋ยวลองสตาร์ทดูว่าติดดีไหมแล้วก็เดี๋ยวจะลอง test ตรงหัวฉีดให้ดูอีกทีนึงนะครับ
ได้
อ่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวตัดคลิปก่อนเดี๋ยวว่ากันนะครับ
โอเคครับผม โอเคนะครับก็หลังจากที่ช่างติดตั้งปั๊มติ๊กเสร็จแล้วนะแล้วก็นี้
ตั้งปั๊มติ๊กไปแล้ว
อ่าก็มาลองดูแรงดันของปั๊มนะครับ
โอ้โหแรงจัด
ถือว่าได้ไหมช่าง
ได้ครับแรงมาก อ่าเราจะดูที่ จำนวนครั้งที่มันจะขึ้นมาเลยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันติดบ้างไม่ติดบ้างรถมีอาการ ติดติดดับดับตกหลุมแล้วก็ดับนะครับ
อืม
พอปั๊มหรือว่าตัวรถมีการกระแทกเขย่ากระเทือนเนี่ย มันเกิดการดับบ้างติดบ้างนะ
ใช่ใช่
สะเทือนบางทีก็ติดขี่ขี่ได้ไปสะเทือนอีกตกหลุมหรืออะไรบ้าง
ดับ
สะเทือนหน่อยหนึ่งดับ
ใช่
อ่าอาการมันฟ้องมาเป็นวันเดียวในวันที่
ใช่
กำลังเสียพอดี
ใช่
นั่นแหละ อันนี้เราจะดูตามจำนวนเพราะก่อนหน้านี้ที่เราเทสตอน ก่อนไปซื้ออะไร มันติดบ้างไม่ติดบ้างติดบ้างไม่ติดบ้างติดติดดับดับเทสจำนวนสิบครั้งติดสองครั้งสามครั้ง
ก็ อืม
บางครั้งไม่ติดแต่พอเคาะปุ๊บ
ขอเขย่าหน่อยใช่ไหม
มาติดเออเขย่านิดนึงมาติด อ่า อันนี้ติดตลอด อ่า มาดัน ปิด เปิด มาปิด
อืม
เปิด มาทุกครั้ง เปิดมา
อืม
ปิด เปิด อ่า มาตลอด ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเค
โอเค เอา ติดนะ
อืม
เออ
เฮ้ยขึ้นที่ไปนะครับอ่า
ติดแล้ว
โอเคฟื้นคืนชีพไปนะครับผม โอเค
โอเค